สวัสดีครับ วันนี้น้าชัยพามาดูต้นทุเรียนสี่ปีเนาะ
ครับ
สวัสดีครับพี่อ่านรัต
ครับ
อ่าไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
ครับ
รูปหล่อขึ้นเยอะ
นะ สามคืนแล้วงานศพโทรมเลย
<laughs> งานศพงานศพเนี่ยสามคืนแล้วเออแล้วก็มาดูทุเรียน
นั่นเนี่ย โทรม ครับมัน
กี่ไร่อะทุเรียนเนี่ย
มันไม่รู้เป็นไรมันต้องเขาทั้งหมดมันเก้าร้อยต้น
เก้าร้อยต้น
ครับ
ต้นละอ่าไร่ละกี่ต้น ถั่วเฉลี่ยยี่สิบห้าต้นยี่สิบต้น
ครับครับยี่สิบห้าต้น
ยี่สิบห้าต้น
ต่อไร่
เก้าคูณเก้า เก้าคูณเก้าเนาะ นะเก้าคูณเก้าก็ทั้งหมด กี่กี่กี่ต้นนะกี้ว่า
เก้าร้อย
เก้าร้อยก็ตกถั่วเฉลี่ยเก้าอ่ายี่สิบห้าต้นหารเก้าร้อย ได้ประมาณกี่กี่ไร่นะ กี่ไร่
ไร่เขามันอยู่ประมาณห้าหกสิบไร่นี่แหละแต่ว่ามันก็มีอินทผลัมด้วยมีอะไร
ยี่ เอ่อแปลงนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบกว่าไร่
ครับมันมีฝากมันนู่นอีก
อ๋อฟากนู้นก็คือเป็นอิน
โซนนึง ลงมาเลยเดี๋ยว
อินทผลัม
ไม่ผมก็ทุเรียนสวยก็นี่ฝั่งนู้น
ถ้าอ๋อเหรอรุ่นเดียวกัน
ไม่ไม่เอารถวิ่งวนได้ไล่ได้เลย
อ๋อ
ป๋า ขับรถวิ่ง
เดี๋ยวขับรถออกทางนี้ได้
ออกนู้นได้
อ่าไล่เขาไปได้ทั่วมาจอดตรงนี้ก่อนก็ได้
ไปดูโซนนู้นด้วยมันมีโซนหนึ่งฝั่งนู้น
อ่าสองโซนสองโซน อ่ะวันนี้นะฮะเรามาดูกันว่าทุเรียนสี่ปีเนาะ
ครับ
สี่ปีนะหลักก็ว่าสี่ปีนะฮะโอ้โห สี่ปีเป็นโหนกเห็นไหมฮะอย่างที่น้าชัยบอกเมื่อวานว่า เอาดินมาถมแล้วเนี่ยประมาณสัก สี่ปีมันจะยุบเหลือแค่นี้นะฮะไม่น่าเชื่อเลยเนาะ นะฮะดินยุบนะฮะ อ่ามันก็จะทำให้ทุเรียนไม่ตายแล้วก็วางระบบน้ำ นี่ฮะทุเรียนนะฮะ ทุเรียนนี้เดี๋ยวขอความรู้เต็มนะฮะ อ่าทำไมเราจะต้องเก็บไว้แบบไหนอะไรยังไงฮะนรัต
มันถึงเวลานั้นปุ๊บเราก็ให้มันโตกว่านี้หน่อยเราก็จะแต่งลูกแต่ง
อ่าอ่าอ่า อ่าไหนแบบไหนแบบแบบนี้เนี่ยไหม
อ่าลูกไหนมันไม่สวยเราก็หนีบทิ้งแต่งทิ้งครับอืมครับ
อ๋อแบบเนี้ยนะให้มันเป็นแบบนี้
ครับเนี่ยมันเนี่ยให้มันขนาดนี้ดูก่อนให้มันโตรอดูขนาดนี้ก่อนครับแล้วก็หนีบทิ้ง
แล้วเราก็มา อ๋อลูกอ่อน อ๋อ แล้วแบบนี้เขาเรียกอะไรหางแย้
ครับ
แล้วมีการผสมเทียมอะไรไหม
ไม่ไม่มีเลยครับ
ปล่อยธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
และที่เขาบอกว่าใช้ขนไก่ปัดหรืออะไรกันเนี่ยคือผสมดอกจริงไหม ให้นี่มันหลุดเหรอ
น่าจะใช่ครับอันนั้นพ่อผมก็เพิ่งประสบการณ์เพิ่งมีครับยังไม่ค่อยรู้
เออให้ให้นี่มันหลุด โอ้ให้นี่มันหลุดนะฮะแล้วก็เกสร
อ่า
อ่าเขาเรียกว่ามันนั่นกันนะก็ช่วยกันแต่งแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราแต่งได้แต่งแต่งดีเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
ไหนไม่สวยเราก็หนีบทิ้งเพราะว่าต้นขนาดนี้เราจะไว้แค่สองลูกสามลูกอะไรก็ว่ากันไป
เนี่ย อ๋อเขาเรียกแต่งหางแย้
ครับ
อ่าให้ให้มันเป็นนี่คือลูกทุเรียนนะเนาะ
ครับ
เออลูกทุเรียน แล้วแล้วถ้าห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 ้าลูกอย่างนี้ต้องเอาไว้หมดไหม
ไม่ไม่ไม่ไว้ไม่ได้ครับ
ต้องเด็ดออก
ครับ
เด็ดออกนี่มันถึงต้องตัดนี่เลยเหรอ
ครับ
โอ้โหนี่มันช่อแล้วมันเท่าไหร่เข้าไปเนี่ยโอ้ถ้าว่างๆก็ทำแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้ รูปมันนะเนาะ
เจ้านาย
รูปแล้วมันสะดุ้งเจ้านายมาเหรอ
ไม่ได้คนงานด้วยกัน
อ๋อ อ๋อลูกลูกไล่อ๋อ นี่ทุเรียนพอพอเป็นอย่างนี้ก็เดี๋ยวมันจะใหญ่เอง
ครับเดี๋ยวมันก็ค่อยโต้
โอ เห็นไหมฮะ
ถ้ามันไม่นานมันก็สลัดมันทิ้งเองถ้ามันไม่
อ่า แล้วก็ตกแต่งเอาไว้ลูกหนึ่ง
ครับ
โอ้สวยเนาะ เอออันนี้เขาเรียกหางแย้
ครับ
หางแย้
หางเยอะ
โอ้โหถ้าเราไว้หมดนี่มันตั้งห้าสิบหกสิบลูกกันเนี่ย มันจะตายไหมเนี่ย
ลูก ตายเนี่ย
ตายไหม
ไม่ไม่ไม่โตเลยมันก็ไม่โตเลย
ก็คือ
ต้นมันเลี้ยงไม่ได้ไง
แล้วนี่จะเอาไว้กี่ลูกเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับแล้วแต่เจ้านายเขา
<laughs> ถ้าเอาไว้หมดนี่ตายแน่เนาะ
ครับ
ตายแน่ๆเลยผมว่า
ครับ
อ่ามาดูทุเรียนกัน
หลานด้วย
มาดูทุเรียน มาแอบดูทุเรียนกัน ทุเรียนมันอยากศึกษาว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะ โอ้ นี่เดี๋ยวมันก็ใหญ่เองอะเนาะถ้าไว้หมดนี่ก็รวยตายแล้วเนาะ ลูกลูกลูกละโลก็ล่อไปร้อยกว่าแล้วว่ะ สองร้อยกว่าแล้วว่ะ เออสุดยอดนะฮะ ดูดิต้นทุเรียนสี่ปีออกลูกหมดแล้ว โอ้เทคนิค สุดยอด อืม โอ้ แน่นอนเลยอ่ะ คงจะไม่เอาไว้หมดนี่นะฮะหมดนี่ก็ต้องตายแน่ๆเลย นะ เออใหญ่แล้วว่ะ เนี่ยลูกเนี้ยน่าเอาไว้เนาะนรัต
ใช่ต้องเอาไว้อยู่แล้วลุง
ลูกเนี้ยนะลูกเอก เออ
เนี่ยอ้อมวิ่งวนดูได้
โอ้ นี่เขาลูบลูบเอาไอ้
วิ่งอ้อม
อาหางแย้ออกนะฮะถ้ามีว่างเวลาก็ลูบแบบนี้นะฮะ เขาเรียกแต่งหางแย้ออก โอ้สุดยอดเลย น่าจะหลายนะเนี่ยมองดูอาการดู
นะผมว่าเอาถ้ามันติดมดนี่รวยตาย
รวยตายเลยพี่ โอ้โห มันจะตายก่อนใช่ไหมไม่ใช่รวยหรอก ต้นตายก่อนนะฮะดูบรรยากาศนะฮะสิบกว่าไร่ โอ้มหาเศรษฐีย่อยๆเลย เห็นไหมฮะ สุดยอดเลย เดี๋ยวค่อยพบกันแปลงที่ว่าลูกใหญ่ๆกินได้เลยครับ